รถเข้าใหม่กับกระบะแคปแต่งซิ่งยอดนิยม ได้ยางใหม่แม็กใหม่โลเตียพร้อมเหล็กค้ำหลบป้ายกับ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียง สี่แสนเก้าพัน บาท ไม่หลักหมื่นผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาท สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับน้องกาฟิลนะครับ วันนี้น้องกาฟิลพารถเข้าใหม่มาชมนะครับ เป็น ISUZU D-MAX แคปแต่งซิ่งนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า S นะครับ ปี สองพันสิบแปด ไม่เพียง สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาท ราคาเพียง สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ ลงล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ นะครับ แล้วยางใหม่แม็กใหม่นะครับ ก็มีเหล็กค้ำหลบป้ายโหลดเตี้ยให้นะครับ คันนี้ติดฟิล์มใหม่นะครับ เดี๋ยวเราพามาชมกันก่อนนะครับ ในส่วนของโฉมหน้านะครับ นี่สำหรับโฉมหน้านะครับ ก็เป็นโฉมเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของ Isuzu ก็มาในส่วนของโครเมียมนะครับ นี่ตัวรถเป็นตัวสีขาวนะครับ นี่ตัดกับโครเมียมได้อย่างดีเลยนะครับ คือสวยลงตัวมากนะครับ ในส่วนของตัวไฟนะครับ นี่ดวงโตๆแบบนี้เลยนะครับ ดวงไฟก็ไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ นี่ใสสะอาดมากนะครับ ตรงนี้ติดตั้งไฟตัดหมอกได้นะครับ ทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของแต่งหน่อย นี่ในส่วนของของแต่งนะครับ เราปรุงแต่งยางใหม่นะครับ นี่ดอกยางยังหนาๆเลยอยู่นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ออกไปพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ ได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้น ตัวแม็กมาในส่วนของแม็ก อาร์ อี สามสิบ นะครับ นี่แม็กใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ตัวนี้มาในส่วนของไฟทับทิมด้านข้างนะครับ ทุกคน อ่าเป็นตัวแคป หนึ่งจุดเก้า S นะครับมาในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยนะครับ นี่ติดตั้งมานะครับ ตัดกับสีขาวดำนะครับ ด้ามจับก็มาในส่วนของสีดำนะครับ ติดฟิล์มใหม่ให้ทั้งสี่บานนะครับ ตัวนี้เป็นแคปนะครับ นี่คือสวยมากๆเลยนะครับ เป็นรถเข้าใหม่นะครับ ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะครับ นี่คือสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ถือว่าใหม่มากเลยนะครับ ด้านหลังปรุงแต่งเป็นเหล็กค้ำหลบป้ายให้นะครับ นี่ตัวไฟก็ไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ ไฟสว่างแน่นอนนะครับ ทุกคนในส่วนของตัวรถนะครับเดี๋ยวเราพามาชมในส่วนของ ภายในนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเม็ดอาร์คกันนิดหนึ่งนะครับ ทุกคน ตัวรถนะครับ เปิดแคปได้ เก้าสิบ องศานะครับ ทุกคนเดี๋ยวเปิดให้ดูเม็ดอาร์คนิดหนึ่ง นี่ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับ คือเรียงตัวกันสวยมากเลยนะครับ ทุกคนนี่ ก็สภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับ รถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับอ่ะให้ดูในส่วนของ ตัวน็อตแคปหน่อย ตัวน็อตแคปนะครับ นี่ก็ไม่มีรอยขันแต่อย่างใดนะครับรถ อ่ามาในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวด้านหลังมาในส่วนของเบาะหนังนะครับ สีดำทำความสะอาดดูแลรักษาง่ายนะครับ ถือว่าตัวเบาะยังใหม่มากเลยทีเดียวนะครับ นี่ในส่วนของตัวเบาะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่ายังใหม่มากเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของด้านหน้ามาต่อนี่มาในส่วนของเบาะผ้านะครับ ทุกคนนี่ดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ ก็นุ่มนิ่มระบายความร้อนได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นคอนโซลวิทยุนะครับ ทุกคนนี่เป็นเกียร์กระปุกหก สปีดนะครับ เบรกมือธรรมดานะครับ ทุกคนนี่คอนโซลด้านหน้าทำความสะอาดได้ง่ายสีดำนะครับ ดูหรูหรามากอ่าในส่วนของ ฝ้านะผมก็ไม่มีรอยเจิมแต่อย่างใดนะครับยังหุ้มถุงอยู่เลยถือว่ายังใหม่มากเลยทีเดียวนะครับในส่วนของตัวฝ้าไม่มีรอยเจิมแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะครับว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับรถสภาพเดิมๆนะครับทุกคนเอามาแต่งแค่ยางเมยแม็กเมยโลเตียนะครับปรุงแต่งเหล็กค้ำหลบป้ายนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวน้องฟิวเปิดให้ดูในส่วนของห้องเครื่องกันก่อน นี่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับทุกคนอ่าก็สภาพห้องเครื่องคือเดิมๆแน่นอนนะครับรถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมไม่แท้แน่นอนนะครับตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะ หลักๆเลยนี่เป็นมอกนะครับผมจุดแต้มสีเดิมๆจากโรงงานนะครับมอเบ็ดนะครับฝาครอบเครื่องนะครับของ Isuzu ถือว่ายังใหม่มากนะครับสภาพห้องเครื่องจุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับหรือว่าจะเป็นคานหน้าน็อตคานหน้าต่างๆนะครับนี่ ก็ไม่มีรอยขันแต่อย่างใดนะครับอ่ะในส่วนของตัวฝ้าแผ่นกันความร้อนนะครับก็ใหม่มากเลยทีเดียวนะครับการระบายความร้อนกันความร้อนได้ดีมากนะครับตัวยางคงสภาพได้ดีนะครับก็ ยังใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับ ISUZU D-MAX นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส ตัวนี้นะครับ อ่าเคยแบบสนใจอยู่นะครับ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับตัวนี้ราคาเพียง สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับทุกคนตัวนี้ไม่เพียง สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับน้องครับฟิวมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะครับสำหรับเดือนเมษายนนี้นะครับดับร้อนเมษาสุขหันษากว่าใครนะครับส่งฟรีทั่วไทยหรือว่ารับไปเลยส่วนลด ห้าพัน บาทนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีสองครั้ง สองหมื่น กิโลนะครับแล้วก็มีขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะครับฟรีเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับทั้งหมดนี้จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับรับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดแปดเก้า เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 นะครับหรือว่าติดต่อน้องครับอยู่ทางเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยรถสวยนะครับสวัสดีครับ